ไม่ป้าไปบุดป้าไปบุด
เต๋เต๋เต๋ เต๋ ได้มาเนี่ย
ได้ยิน
ไอตีไปไปไอสัมภาษณ์ไอนี่หน่อยเดอ่าทีซีอ่ะไอไปไป support อ่ะน้องไปเขาหน่วยอ่ะ ไปเขาหน่วยอ่ะเขาจะมีสัมภาษณ์อะไรสักอย่างอ่ะ
ไปอะไปไปบุตรอ่ะ
เร็วๆแม่งเยอะจัดเลย
ไปอยู่ไกล
เยอะเป็นสิบเลยเป็นสิบเลย
ไม่ไหวล้มกันหมดแล้วล้มกันหมดแล้วอย่าเพิ่งมา มาไม่ได้แล้วล้มกันหมดเยอะเกิน
นะใครถึงใครยังไม่ถึงใครมาถึงอย่าเพิ่งลงนะ
เฮ้ยเล่นได้นะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมึงมารวมกันให้ได้อะมึงมาถึงกันได้หมดดิ
มารวมหน่อย
จะลงชุบเพื่อน
มีลงแค่มาโคไก่ในนะที่ลงก่อนนะ
เออมามารวมดิมารวมดิมารวมดิ
เพื่อนตายสองศพเอง
เออมามารวมได้มารวมได้เล่นได้
แต่รวมหน่อยมารวมบนเขาหน่อยลงบนเนินลงบนเนินลงบนเนินหน่อย
มารวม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 อยู่อยู่ตรงตรงด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอ่ะของไวบูดอ่ะซ้าย ทางเข้าเนี่ยมารวมตรงกูเนี่ยมารวมกูตรงกูเนี่ย มารวมข้างล่างข้างล่างตรงถนนเส้นดินน่ะเส้นดินตรงป้ายไววูด มากันหมดยังมากันหมดยัง
มาแล้วครับลงมาแล้วครับใครยังไม่ถึงบ้าง
มาลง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 เล่นเลยลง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 กูนี่ลงตรงกูนี่
ลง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 
พอแล้ว
เอาเพื่อนนะเอาเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนด้วยนะเอาเพื่อนนะไปเอาเพื่อนนะ
ผมขึ้นหลังบนนะผมขึ้นหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นเองพวกมึงเล่นข้างล่างไปเดี๋ยวกูขึ้นไปขึ้นมากูคนนึงไอ้เป๊ปขึ้นมา เล่นไปเล่นไปของพื้นที่ไป
มันล่วงมันล่วงตายมันล่วงมันล่วงคนนึง
ระวังมันสไลด์ตกนะลุง
ตกมาคนละฝั่งวะ
เฮ้ยกูตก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 เป๊ปเฮ้ยชุบกูหน่อย
เฮ้ยลุงตาย อุ้ย ชุบลุงหน่อยชุบลุงหน่อย
เฮ้ยเอาไอ้เป๊ปนี่เอาเป๊ปนี่
เอาศพมันกักไหนดีอ่ะ
กลางหนุนน่ะ เอาไว้ตรงกลางเลยเอาไว้ตรงกลางเลยแล้วข้างบนอ่ะแล้วข้างบนได้คืนยังเพื่อนเราอ่ะ
ไอ้ข้างบนยังยัง
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เหลือศพเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะข้างฝั่งฝั่งที่ลงขึ้นเมื่อกี้
ไหนแล้ววะ
อุ้ยเอ้าใครขึ้นมาวะ
เฮ้ยกูตกอีกแล้ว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 
ยังอยู่ข้างบนไป
ลุงตายลุงตาย
พี่ดึงศพพี่ดึงศพแล้วโดดลงมาได้เลยพี่เป๊ป
เดี๋ยวผมชุบให้อะไร แบบ
ลงหลังเรา
แม่งเอ้ยเมื่อกี้แม่งด่ากูไอ้เหี้ย
ดึงศพมาดิมึงดึงศพมาดิมึงดึง
ผมผมตกแล้วพี่
ดึงศพมาดึงศพมา
เฮียตกตายสองเลย
มันตกป่ะมันตกยัง
ได้ศพแล้วได้ศพแล้ว
เออเนี่ยมันยังไม่ตกมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
มันตกแวะมันตกลงไปมันตกลงไปเล่นมาหน่อย
ตกตกตกแล้ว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 
สวย
เอาลงฝั่งบ้านแล้วนะ ไอ้มันดันมาแล้วนะมันดัน
เฮ้ยดันฝั่งบ้านมานะมามากักศพไว้ข้างหลังเลยกักศพไว้ข้างหลังดันมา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 
เอามาเนี่ย
กักศพไว้ข้างหลังเลย
ขึ้นมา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 
เด้ตรงนี้เดินมาเดินมา
เอ้ข้างหน้าเยอะระวังเนินนะระวังเนินนะ
ดันมาเยอะดันมาเยอะ
ระวังเนินนะระวังเนินนะเขาน้อยกว่าเราเขาน้อยกว่าเราเพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
ไหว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 
เนินนะเนินมันตายมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะเอาศพด้วยเอาศพด้วย
ด้วยศพไปลงโล่งหน่อยศพลงโล่งหน่อย
ศพมันออกมาด้วยศพมันออกมาด้วย เจ เค
ไอ้ดึงศพมานี่ดึงศพมาโล่งหน่อย
ศพออกศพออก
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนได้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  เจ เค ช่วยเพื่อนหน่อย
แบกศพ
เล่นให้เพื่อนเล่น
ไปทำศพหน่อยนายนายทำศพหน่อย
ดึงศพด้วย
ทำศพหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้
เล่นไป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 เนวเล่นไป ไอ้นี่มันไม้ carry ไม้ carry ไม้อีโก้ลิสไม้อีโก้ลิส ไม้อีโก้ลิส
สวยสวยตีไป
ตีไปเล่นไปสวย
สวยสวยสวย
ระวังระวังเหลือมีด
ไอ้เชี่ยหมวกไอ้เนี่ยสัตว์ไอ้เชี่ยหมวกไอ้เหี้ยควยไอ้เชี่ยหมวกไอ้ควยมีอาการเหรือมึงให้ขยะควยไอ้เด็กเหี้ย
ทำไมวะมันมีอาการอะไรวะ มันมีอาการอะไรวะ อ่ะมีอะไรมันมีอาการอะไรอะ
พี่มาโคโดนด่าเลยมาโคโดนด่าฮะ
ไม่รีบไม่รีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยมันมีสองศพทิ้งลงเขาไปอ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
ไปเอาไปเอามาไปเอามาศพตรงไหนทิ้งไปด้วยไปดูดิไปเอามาศพตรงไหนทิ้งไว้ ปนด้วยนะปนด้วยนะเผื่อมีห่อนะปนด้วยนะ
ใครใครหลุดวอลลองเข้าวอลหน่อยนะใครหลุดวอลเข้าวอลหน่อยใครหลุดวอลเข้าวอลหน่อย
ไปเอารถมาด้วย ไปเอารถมาไปเอารถมา
อิสมีป้าป้าเนี่ยเมื่อกี้แม่งด่ากู
ขอไปเติมน้ำมันอ่ะนะ
รีบไปเติมน้ำมันนะรีบไปเติมน้ำมันนะ
หมอหมอเขานับสามทีนะครับลุง
มานับแล้วเหรอ
แย่ว่ะ
หมอมาเหรอ
มาขอตบแล้วเนี่ย
โหไวจังรีบไปเติมน้ำมันด่วนๆเลย
อากินะนะอากินะใกล้สุด
อากินะใกล้สุดนะอากินะนะ เร็ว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 จะได้อุ้มมาแล้ว
ที่หายจากวอลตั้งแต่พี่ตีพี่ตีไปทำธุระให้ลุงอยู่
ใช่ใช่ติไปทำธุระ อากินะไปไหนอะเออเร็วเร็ว
เขาจะไม่กลับมาชุบเพื่อนใช่ไหม
มึงก็รอสี่สัตว์
ไอ้สี่จะมาหมดมั้งล่ะ
รีบไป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 เติมเสร็จแล้วรีบไปเติมเสร็จแล้วรีบไปเฮ้ยเอ้ยจอดกันแบบ เย็ดแม่ เร็วรีบเติมรีบเติมรีบเติม
ไอ้รถสี่ไข่วะเนี่ยสอยดาวคันสีดำเนี่ย
เอ้ยรถมันปะเนี่ย
เอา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 รถพวกเราออกมาหน่อยเดี๋ยวผมเปิดอาคีให้เอารถพวกเราออกมาหน่อยเอารถพวกเราออกมาหน่อย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
เฮ้ยแล้วรถสีรถสีดำใครเนี่ยพอสอยดาวอ่ะ
รีบไปรีบไปเติมเสร็จแล้วรีบไป
นี่นี่เราไม่มีนี่
ถือศพไปด้วยถือศพไปถือศพไป
มันเนี่ยบ้ามันดิ
เออรถมัน
ไอ้กลัวมาเอาศพก่อนไหมตอนเนี้ย
นายกำลังไปกำลังไปรอก่อนไม่มาอุ้มศพกันก่อนเราเรามามันมาเปิดฮาคินะขอคนหนึ่งที่เนี่ยไล่ชนมาหน่อย
บัมมันไปเลย
ระวังเปิด อี เอ็ม พี เอารถเอารถกระสอบกระจายกันหน่อยนะเอารถกระสอบกระจายกันหน่อย
ขับรถกบแบบมีเราอุ้มไหม
มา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 เต็มตัวเร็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 ว
มันจะมีศพ
ระวังมันเข้ามาเปิด อี เอ็ม พี นะ
ก็เอาศพออกไปไกลๆเอาวิ่งวิ่งไปเอารถไกล
เออกูดาวรีใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมีไฟ
ๆกูดาวนี้ใหม่ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้เขามา
ไม่กี่ศพแล้วมาหยิบกันหน่อยมาหยิบกันหน่อยเหลือไม่กี่ศพแล้ว
เหรอปื๊ดปื๊ด
ได้ศพมันยังได้ครบนะได้ครบนะ ใครที่ไม่ได้ทำอะไรไป standby ที่โคเคนนะ เหลืออีกศพนึง ไป standby ที่รถ พร้อมยังฮอฮอ
ฮอฮอฮอ
ฮอฮอเฮ้ยหอกกูไม่มีว่ะไอ้เหี้ยชิบหายละไอ้สัตว์
มีอะไรลุง
เอาเวลานะครับ
มามาให้กูหน่อย
ออกแล้วนะ
เก้าเก้าเจ็ดแปดห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลยเก้าเจ็ดแปดอยู่นี่อยู่นี่เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปด
ใครไม่ใครไม่ได้อุ้มบ้างพี่พาพา
ลงมาลงมา
ห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลย
รีบบอกนะรีบบอก
มึงไล่กระทืบเลยมึงไล่กระทืบเลย มึงไล่กระทืบเลยใครเปิด
ฮาคิ
อี พี อ่ะ
ไม่แกงแกงมันแกงมันเอ้มาตินเล่นนี่
แล้วโดนบ้าแล้วโดนบ้าไปไปรับเพื่อนหน่อยไปรับเพื่อนหน่อยใครใครที่มีรถอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ใน อี พี ไปรับเพื่อนหน่อยตรงนั้นโดนเยอะไหม
ในวง อี พี โดนเยอะไหมพี่
ไม่โดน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 
มีใครมีใคร
นะอยู่ทางเอ่อออกนอกเมืองนะครับตำรวจห้านะตามกูอยู่
มึงเล่นเขาอื่นด้วยนะเล่นเขาไดมอนเฮดเขาที่อะไรเล่นไปเลย อย่าขับในถนนเยอะนะเล่นเขาไปเลย
ฝั่งไหนเป๊ป
กาก้ากาถ้าไม่มีตำรวจไม่มีอะไรอ่ะไกกล้ากล้าซ่อมรถหน่อยนะเวลาเราเหินมาเจอตำรวจไล่มึงก็เหินยาวปุ๊บแล้วก็ซ่อมรถ
อย่ามานะ คนโดนยิงคนโดนยิงคน
ล่วงป้าเป๊ป
ตกอ่ะ
น่าจะตก
ต้องลงถึงลูกลงร่วง
เอ้ยมันอะไรอ่ะทำไมเร็วจังอ่ะ
ออกมาเจอตำรวจดักข้างหน้าตรงอากินะพอดีครับ
ไม่มึงไม่เล่นเขาเอ้า กูบอกให้มึงขึ้นเขา
แถวเขาเขาไอ้นี่นะเขาโทนี่นะ
มาเล่นเขาได้นะเว้ยเป๊ป มึงจะขับไปทำถนนทำไมอะน้องโอ้โห
มันมันต้องไปตกคาสิโนป่ะ มีใครมารอย้ำมาผม
พยายามเนี่ยพยายามเนี่ยมึงเล่นไปเลยอ้อนมึงเล่นไปเลยหนึ่งหนึ่งไปเลยใจกล้าไปเลย
ตำรวจวะค่ายทหาร
กดตามนะพี่เขาเลเวล
เขาหุ่นมีตลอดนะ
พี่เก่งการบ้านกบฟ้า
ไม่ใช่ตลอด
แล้วผมผมย้ำในตัวนี้ได้
พวกมันเลยอ้อน
คาสิโนนะอ้อน
ไม่อ้อไอเป๊ปมึงจะขับตามถนนทำไมมึงตามถนนไปเขากินะหน้าเขาอากินะถูกต้องไหม
เหินข้ามเขามาครับพี่เอ้ยข้ามข้ามเขามาครับ
ตำรวจไล่
แล้วมึงจะเหินไปถนนไหน ไม่ทำไมมึงไม่ตัดตรงขึ้นไปแล้วมึงซื้อบื้อจังอ่ะ
กำลังจะข้ามไปเขาเหมืองเลยครับลุงโทษทีครับ
ไม่มึงข้ามมึงไม่มึงมึงข้ามถนนไฮเวย์หลักไม่ได้เว้ยแรกๆอ่ะถ้ามึงข้ามไปถนนไฮเวย์หลักอ่ะมึงโดน คือมึงไปมึงต้องไปถนนรองเว้ยมึงต้องหาวิธีไปถนนรองให้ได้ถ้าถนนหลักอะตำรวจมันดักอยู่แล้ว เล่นมาต้องนานมึงน่าจะรู้มั้งเป๊ปเคยเป็นตำรวจด้วยนะ
ไหนมารับพี่หน่อย
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยผมโดนนะผมโดนนะ
สามปิล่างไหมมาสามปิล่างสามปิล่าง
จีจีนี่นะ
มีใครให้ช่วยบ้างเมื่อกี้แคสนะไม่มีศพ
ในปาร์คโดนอยู่อ่ะพี่ตอนนี้ตำรวจ
ผมโดนนะโดนตำรวจคันใหม่เลยเฟอร์รารี่อ่ะพี่โคตรโหดเลย
ขนาดขนาด
ไอ้รถไล่ตอรี่คันใหม่อ่ะพี่
มีใครไปโคเคน
มึงขึ้นเขาเลยมึงเล่นเขาเลยมึงขึ้นเขาเลยเขาเหินรัวๆเลยน้อง คันเดียวมันน่าจะตามมึงไม่ได้หรอกมั้งฝีมือหน่อยฝีมือหน่อย ดึงเวลาไว้นานๆหน่อย
ตอนนี้ผมอยู่เขาหลังบ้านเอแซมนะพี่ โดนเนี่ย
โดนตามอยู่เขาบ้านคาเทสสามคันนะ
เขาโคเคนโล่งนะตอนเนี้ย
โหลโหลครับไอตรง ไอตรงอำนวยอะครับตรงที่พาวรถอะมันจะมี เอ็น พี ซี ขึ้นเกาะลอยฟ้าอย่าขับโดนมานะมันวาร์ปให้เลยมันไม่มีกดยืนยันเลยเลย
ใช่มันวาร์ปเลย
คืออะไรวะไปเลย
ถ้าขับไปโดนนี้เสียเคสเลยปะ
เสียเลยต้องยก
ที่ไหน
บนรถก็โดนวาร์ป
โดนอำนวยครับ
มึงโดนเหรอ
เออผมโดนมันเนี่ยลุง
แล้วเคสเสียปะ
ขอดีจีมีสองคันนะ
มีเคสเดียวครับลุงเสียเคสเดียวเคสใหม่เพิ่งห่อเมื่อกี้เลยครับ ที่ผมโดนช้าสุดเพราะว่าไอ้รถ
แล้วผมแล้วผมอะก็
ไม่เขาอำนวยตรงไหนตรงไหนเขาอำนวยตรงไหน
ตรงที่พารถอะครับลุงทางที่ไปทางดิน
อ้าวแล้วมันโดนได้ไงอะ
ไม่รู้มัน
มันผ่านปุ๊บวาร์ปเลยลุง
ใช่ครับอยู่บนรถก็โดน
แจ้งเขาดิแจ้งแจ้งแอดมินหน่อยดิแจ้งแอดมินหน่อยดิ
คือเขาทำไว้ให้ warp ไปไปขุดเกาะลอยฟ้าใช่ไหมลุงแต่แต่ผมอะปกติมันต้องลงรถไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมอยู่บนรถอะพอเดินพอโฉบปุ๊บมันก็ warp เลย
แม่ปกติมันจะ warp อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
มันต้องลงรถไงปกติที่เห็นเขาเดินกันมา นี่ผมอยู่บนรถสองคนลุกมาเลย
ปกติมันมันมันต้องมีกฎที่ยืนยันครับ
บ้านดีตรงไอ้นี่นะตรงไอ้บ้านโทนี่นะตำรวจสามคัน
ไอ้ไหนถึงสามเป็นย่างล่างยังไง
กัญชาแล้วเฮีย
ไหนถึงย่างจะหลุดลงไปแล้วเนี่ย
สี่คันนะบ้านดีจี กันยื้ออยู่
เฮ้ยเฮียใครอ่ะเอ้ยญาติมันมาเหรอ ใครอ่ะกบส้มอ่ะ
ยังมันมีกบส้มด้วย
เออญาติมัน
พี่ยังแตกหนึ่งแล้วนะ
บ้านโทนี่โดนชนตก
ใครอ่ะเฮียใครหล่นรถอ่ะ
พี่พี่ซ่อมรถพี่ซ่อมรถพี่ซ่อมรถพี่พัง
โอเคเอ้ยเรามาส่งพี่จิ๋วหน่อยดิ
โดนผมโดนเยอะนะขอบหน่วยผมยื้ออยู่
ดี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 ทำดีดี
ไหนไหน
ผมโดนไอ้รถสตอรี่ใหม่
เพิ่งลงเพิ่งเพิ่งลงมาจากเขาพี่ตอนแรกในในในโดนตลอ
โอเค
โอ้ยเหี้ยพี่จิ๋วไม่ได้ว่ะ
ยังแต่หนึ่งยางเลย พี่ตกลงมาตายยัง
เห็นละ
รถจะพังนะ
น้ำเงิน
ตำรวจมาให้เยอะนะผมยื้อตำรวจมาให้เยอะอยู่นะ
เกมนะผมอยู่เขากัญชา โดนเยอะจัดแต่ว่าเยอะอยู่อ่ะเยอะอยู่
ยังมารับ
บ้านโทนี่
ได้ไหม
เก่งจากเกมแล้วนะเก่งจากเกม
ใช่ไหม
สามบิลล่างใช่สามบิลล่าง
ไปเลย
ตบก่อเองรู้ใช่ไหม
โอเครู้
เอาเลยป้าเนาะ
แต่แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้รถที่หลุดอยู่นะพี่ตอนตอนนี้รถรถรถพี่มันไม่ได้ล็อกนะ
ใช่แล้วเองไม่ได้ขับมาหรอ
ขับมาไงแต่นายบอกเฉยว่าถ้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 านายโดนเลี้ยวผ่านเนี่ยขับลงน้ำเลยนะ
โอเคได้
ไอ้อยู่เขาทหารกับผมคันนึงนะตำรวจ
ศพอะต้องต้องปล่อยเหรอต้องชุบเหรอ
พี่ขอค่ายทหารใช่ไหม
จิ๋วรอดยังพี่จิ๋ว
ใช่ใช่
ผมจะผมออกให้
พี่แบรี่ต้อง trade ว่ะพี่
อ๋อที่ตามมาเองใช่ไหม
ใช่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 ต้อง trade นะ ข้างหลังไว้อยู่
กูยังชิวอยู่เลยนะกูยังไม่โดนตำรวจไล่ไม่โดนที่อะไรเลย
พังแล้วพี่จะพัง
ผมก็ยังไม่โดน
จะพัง
ตรงนี้ตำรวจสี่คันนะ
ได้นะพี่แบรี่เทรด
อย่ามานะตรงเขาเขาตีลิงเก่าอ่ะ
น้ำมันครึ่งถังกับสิบสามนาทีทันไหม
ได้อยู่
ถ้าถ้าขับตลอดไม่ทัน ยังไงก็ต้องเทรด
เฮ้ยมาโคมารับพี่หน่อยดิ
ตั้งผมอุ้มอยู่
อยู่ข้างหลังเอง นี่ตำรวจอยู่ปะ
ไม่เออเสียงหวอมาไม่แค่ต้องออก
ไอ้บักซ่อมรถไม่ได้เลยเป็นไร
ผมสามคันนะ เขาไอ้ไม่ใช่
ถึงถึงเออถึงหน้าสามมีล่างแล้วแต่อย่าเพิ่งโดดนะเฮีย
ไหนพี่ออนโดนแถวไหนนะตำรวจแถวไหนนะ
แถวบ้านมีเตีย
เส้นบินนครบาลมาแล้วนะ
ไอ้โดนไล่อยู่เหรอ
ใครอยู่แถวที่เก็บ เอส เอส ที แฟมป่ะพี่
นั่นมาแล้วนั่นมาแล้วพี่ชิโร่นั่นมาแล้วนั่นมาแล้ว
เองโดนไล่อยู่ไหม
ไม่โดน
โอเคพี่จะลงไปแล้วนะ
แค่โหลกบกบเขียวใครอ่ะตรงตรงหน้าหนามมิล่างกบ
ของมันของมันแหละถ้าผมเขียวว่ามีของมัน
เขียวใคร
ไปไงพี่จะได้ยังไม่โดด
ไม่มันยังไม่มาพี่ เอาไงอ่ะจะรอจะรอเอาชัวร์ไหม
รถยากแล้วนะตรงเขาเขาไปตู้เนี่ย ตำรวจสอง
นายขับไปก่อนเดี๋ยว
บอกมันว่าเดี๋ยวมันต้องแยกย้ายมันต้องยกเคสมันก็เราต้องแยกย้ายอยู่ดี
ผมแตกสองแล้วนะ ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่
กูกำลังจะแจ้งเลยจะได้ไม่ต้องโดนกัน
ไม่ไม่โดนเราคุยกับมันได้
ลงไปเลยนะลงไปเลยนะลงไปเลย
โดนแล้วโดนแล้ว
มามาพี่พี่เราโดดโดดแล้วใช่ปะ
โดนเลย
ก็เดี๋ยวให้นายกมาแล้วให้เขาดึงเรา แจ้งไปแล้ว
โดนไล่อยู่ไหม
เดี๋ยวยังมาทางเดิมนะพี่เจอพี่อ่ะ ตำรวจกับญาติ
มันอยู่ฝั่งไหนอ่ะฝั่งเขาพี่เหรอ
ตรงตรงตรงที่ตรงนั้นเลย
โอเค
ไอ้ผมเกมไอ้นี่นะ เอ
ลาเมมหน่อยนะเหลือสิบนาทีเหลือสิบนาทีเมมหน่อยเมมหน่อย
มา มามายำกระหลัดทะเลทรายหน่อย
ต้องไปช่วยเพื่อนแหกกูก็ไม่มีคนแหกเพื่อนติดคนเนี่ย
มีผมพี่แบรี่แล้วก็ปาครับ
คนในวอลมันเหลือสิบสองวะ
น่าจะติดคุก
ติดคุกอ่ะรออะไร
ได้สิบนาที
อุ้มอยู่นะผมยังโดนอยู่นะ
ไอ้อุ้มอยู่เมมหน่อยนะ
ตอนนี้แตกสามยาง
สามคันนะอยู่ผมสามคันนะลมยาก
ผมสามคันเหมือนกัน
อยู่กูสองคันโอเคแต่กูดึงไกลอยู่
ขับตรงมาไหน
ขับตรงมา
ญาติอยู่กูหนึ่งพัน
พี่ผมตอมบอก่อนนะ ซ่อมรถไม่ได้ ต้องซ่อมไม่ได้
อันนี้ผมจะเข้าไปอีกไหมวะคือผมเผาเอาแล้วกัน
โอ้เสียของฟรีเลย
ตั้งไม่อยากได้น้ำมันอ่ะ
ผมสเกลนะผมลงนะ
ผมโดนตรงตีลิงแล้วสอง
เดียวอยู่ไหนเดียว
เอ่อกำลังขึ้นโอเค
ที่อยู่อำเภอไทย
ตามไปก็เป็นโคเคน
แตกสี่นะผมยังยื้ออยู่ สามคัน
ตำรวจมันเจอผมละ
ตีสองโคเคนผมโดนตำรวจอยู่สองคันนะไอ้ฝั่งมะเขือเทศอะ
ไอ้เหี้ยรถกบมันเป็นควยอะไรเนี่ยมันดีดสดิ้งจังวะไอ้เหี้ย แม่งดิ้นแบบไม่รู้จะดิ้นยังไงเลยดิ้นแบบตึกตึกตึกตักตึกตึกตึกตักเนี่ยหมุนเป็นโยโย่เลยยัดเข้พังไหมเนี่ยรถกูโอเคสัตว์
พี่หาตำรวจแถวไหนเยอะนะ
ที่อยู่ตีลิงเก่าเนาะ
รถกูแม่งกูน่าจะซ่อมก่อนนะเหี้ยเสียดายวะ
โอ้เพื่อนญาติมาไอ้เหี้ยเอ้ย
เยอะอีกเยอะอีกใครโดนไล่เยอะอีก
ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ยังหนียังหนีอยู่
หลักหน่วยละเวลาหลักหน่วย
ตกแล้ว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 ไอ้เหี้ย
เจ็ดนาทีกับน้ำมันสามขีด
ตกแล้วตกแล้ว
ทัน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 
ไป
มันหาเขต แต่ที่นะพี่
โดนไหมครับผมกำลังออกนอกเมืองเพิ่งเกิด
อยากซ่อมเว้ยเฮียซ่อมกลัวเกมมาเด้
เดี๋ยวไหนกับพี่ชิโร่ไปเซตตรงเอ่อเขาโอเคนะครับยอดยอดเขา
พี่กำลังขึ้นไปเหมือนกัน
โอเคมีถังน้ำมันไหมพี่มาร์ติน
เอ้ไปแล้วอ่ะดิ เดี๋ยวไอพี่ไป
เฮ้ยซ่อมกูรู้สึกว่ามันนานขึ้นใช่ป่ะใช่ป่ะ
นี่ถึงอะไรครับลุง
กูรู้สึกว่าซ่อมมันนานขึ้นด้วย เวลาซ่อมอ่ะรู้สึกว่ามันปรับให้นานขึ้นนะเอาจริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมเจอญาติมันนะ
เรียนป่ะ
ฟังเก็บกัญชาใช่โอเค
เป็นประมาณห้าหกพัน
แตกยางหนึ่งนะ
ยืด
แตกยางหนึ่ง
ผมหลุดว่ะต้องแจ้ง story ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
รอเลยใช่ไหม
เฮ้ยมันหลุดยังไงต้องแจ้ง
กูเจอรถอะไรไม่รู้สีขาวอ่ะมันคือรถอะไรวะ รถหมอเหรอ
เฮ้ยรถตำรวจใหม่เหรอ
รถบอสครับบอสตำรวจ
ใช่เหรอบอสตำรวจมาหากูแล้วเนี่ย มีกี่คันอ่ะ
เมลอนเมลอนขับ
เมลอนขับ มีฮอแล้วนะฮอมาถึงกูแล้วนะน่าจะเหลือหลักหน่วยแล้วนะตอนนี้ใครอุ้มอยู่บ้างมีกูมาดี
ผม
สามเคสเหรอ
ผมด้วยครับแต่ว่าศพหลุดกำลังแจ้ง
โอเค
งั้น service ต้องรีบมานะ service อ่ะ
ได้ถึงแล้วพี่ได้ถึงแล้วได้ถึงแล้ว
มันเกือบสิบ
service ต้องรีบมาช่วยกูแล้วนะ
มาช่วยกันโคเคนเลย
อยู่โคเคนยัง
กำลังขึ้นไปผมเพิ่งถึงไอ้เพิ่งถึง
เหลือห้าทีเองไอ้เหี้ย
ดึงไว้ดึงไว้ตอนนี้กูดึงอยู่
ผมเชื่อจะหลุดสองคนรู้นะผมทำยังไง ต้องสู้ไหม
ตอนนี้กูอยู่ตรง โรงเชือดไก่ด้านล่างเขาโคเคนตำรวจห้าคัน หกดาวตอนนี้หกดาว หกดาวเลย
เฮ้ยเหี้ยเจอญาติไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มาปั๊มกู
ที่ไหนละเร็ว
โคเคนโคเคนเลยฝั่งเก็บมะเขือเทศละ เหลือสี่นาทีแล้วอ่ะเคสผม
แกนี่ต้องรอครับ
มึงโดนเหรอแบงค์มึงโดนเหรอไอไอเดลเนลมึงโดนเหร
รอนายกมาจัดการให้ก่อน
เหินไปทางไหน
เก๋รอนายกมาจัดการ
พี่กำลังไปพี่จากฝั่งเก็บยา
ตรวจสองสองคัน
โดนคนแล้วโดนคนแล้ว
ถึงยอดแล้วถึงยอดแล้ว
กูจะเกมแล้วนะสองยางแล้วตอนนี้อยู่เขาไอตรงซอกกลางหันนะไอซอกซอกกลางไอไอสลิงอะ กูเห็นเขาซอกสลิงนะทุกคน ดึงให้สุดๆแล้วนะมาดีเป็นไงบ้าง
ไล่ครับลงแต่ว่ารถสมประกอบอยู่
รถกูไม่สมประกอบแล้วยางยางหน้ายางหลังหาย ยางตอนนี้เหลือ ยางเดียว
ทางบนได้ไหมครับผม จากการจุดเหินให้
แน่แน่แน่มาแล้วเนี่ย โอ้ยอีเหี้ยชนต้นไม้ กูไหลแล้วกูไหลแล้วมันไม่ได้แล้วมึงต้องมามึงต้องมาหากูอ่ะต้องมาหาพี่แล้วอ่ะน้อง
เดี๋ยวพี่มองไม่เห็นอยู่ไหน
ฝั่งเก็บกัญชาเลย
มารอหมดแล้ว
ฝั่งบ้านคาเฟ่นั่น
สะบัดสะบัดขึ้นมาได้ปะ
อะไร
สะบัดสะบัดขึ้นมาข้างบนอ่ะพี่ลองจะเทรถรถพี่เต็ม
ไม่ยิงมึงปัดโปกกันนั้นเลยจับปะโคนอ่ะ
อันนั้นพี่มาดีป่ะที่ สองสามคันนะข้างบนอ่ะ
รถจะพังแล้วนะ
มาช่วย
มันปุ๋ยแล้ว
เดี๋ยว ฝากยืนยัน
มาดีเอ้ยไอ ชิโร่
อันนี้ผมตามใครอยู่อันนี้ไม่ใช่ลุงเอานึกว่าลุง
อะไรเนี่ย
กบอีกคันนึงครับผมตามหลังอยู่
ไม่แล้วตำรวจมาไล่ปะล่ะ
ไม่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
อ่ะแล้วมึงตามทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันไล่ขนาดครับเมื่อกี้มันไล่ขนาด บัมไม่อยู่มั้ง
ตรงนี้เขาโอเค
กูจะพังแล้วนะกูจะพังแล้วนะกูจะพังแล้วนะญาติมาแล้วนะญาติมาหมดแล้วนะชิโร่ญาติมันมาแต่พวกกูไม่มาเนี่ย
ข้างเลย
ของผมตัดเออเลยนะที่แคสไป
พังแล้วนะชิโร่มาใกล้
มันบัม
รถพังแล้วตำรวจมึงฟังรถเขาพังแล้ว
พัดบัมผมยาวเลยพัดบัมผม
ชิโร่ชนกูหน่อยชิโร่ชนกูหน่อยชิโร่ชนกูหน่อย ชนกูอีกชนกูอีกชนกูชนชนชนกูชนกูไปเลยชนกูไปเลยชิโร่ชนอีก
มันมันบัมผมอยู่ไอ้
ชนชนกูเรื่อยๆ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 ชนกูอีกชนกูไปอีกเออสวยชนไปอีกเดี๋ยวกี่นาทีวะ กูล่วงแล้วกูล่วงแล้วกูล่วงแล้วเมาศพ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 
ไอ้กบใครว่า
โยอยู่ไหนแล้วน้อง
ผมน่าจะเอ๋อร้อย
ตอนเราบัมกูไม่หยุด
ข้างข้างบน
มันมีสตอรี่เหรอ
เอาดีเลยว่ะ
ได้ได้ลุงแล้วเนี่ยได้ได้ลุงได้
ใช่ไหมนะ
มาดีกูดึงให้สุดแล้วนะ
ป้าป้า
เดี๋ยวเขาตัวครับ
ตำรวจยี่สิบสี่ ต้องมีเพิ่มอีกแก๊งผมต้องดึงให้อีกอ่ะ ต้องดึงให้อีกอ่ะ ต้องฝึกกันดึงให้มากกว่านี้
ตรงตรงร่องนครบาล
ป้าเหรอเพื่อน
แต่ไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นเพื่อน
จะเออแล้วมาดี
ต้องเสียงรถตอรอหน่อย
ต้องดึงมากกว่านี้ต้องดึงมากกว่านี้
ร้อยเคสเนี่ย
โอเค
ร้อยเหมือนกันเลยร้อยเหมือนกัน
ไว้ใจไว้ใจไว้ใจ
สวยสวยสวย
ไม่ดีนะขึ้นมาบ้างพี่นะขึ้นมา
ต้องดึงแบบผมอะ
ไม่ไม่ถึง
ต้องดึงแบบผมอะต้องดึงแบบผมอะให้ได้ให้ได้สักสามคนสี่คนอะ อย่างไอมาดีกับไอเรียวเนลเนี่ยทำได้ละเห็นปะ ต้องแบบผมอะไม่ใช่แบบไอเป๊ปอะที่แบบแป๊บเดียวคือเกมอะ ก็ต้องเร็วกว่านี้มันต้องมันต้องดึงมันต้องดึงมากกว่านี้ มาใกล้มาใกล้กันมาใกล้กันในคุกมาใกล้กันในคุกมาใกล้กันในคุกมาใกล้กัน
ลุงพาจะพาครับ
ลุงจะวับลุงจะวับ
บาปแล้วนะ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย teleport เว้ย
เจ็ด
มีคนอยู่ใกล้ๆเขาโอเคไหมพี่ บัวสองตัว
ไปหาคุกกันไหมพี่
พี่ขึ้นมารับไหนยังอยู่ที่เดิมไหม
โอเคอยู่ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิม
เอาไม่ไปวะ
เข้ามาเลยไม่
ไม่มึงดูข้างล่างดิ
ไหน
ดูข้างล่างดิ
ข้างบนเลยมาเราที่สุดจัด
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
กด เอฟ เจ็ด วาร์ปไหมเนี่ยพี่
ตามกูอยู่ตามเต็มเลยตำรวจ
เออพี่เคยเล่นด้วย
เล่นตรงนี้นะไปเล่นตรงเมืองบนนะ
ไหนมีตัว
หน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
สวย